ค่ะ
แม่พูดเลย
แม่แนะนำตัวเลยค่ะ
จ้า ไอ ดิฉันชื่อแม่อบกองชุมพล อยู่กรุงเทพ อายุ84ก็ เป็นโรคทุกอย่างคือแรกเป็นโรคหัวใจ หัวใจนี่ก็เป็นมานานแล้วหัวใจโต ทีนี้อยู่มามันก็มาเป็นความดัน สูง แล้วอยู่มามันก็ เป็นไตวาย แล้วอยู่มาอีกมันก็
ความหวานเบาหวาน
มีโรคเบาหวานต่อมา โรคเบาหวานแล้วยังไม่แล้วก็มีโรค กระเพาะเป็นแผล
แล้วติดตามมาด้วย
แล้วติดตามมากดไหลย้อนแล้วติดตามมาอีก
กรดไหลย้อน
น้ำท่วมปอด เนี่ย ก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็ป่วยเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมอยู่นั่นน่ะกินข้าวก็ไม่ได้เลย ไปที่ไหนที่ไหนหมอที่ไหนมันก็ ไม่หายไปฉีดยาหมด เงิน ตั้งเกือบแสนทั้งไปหาหมอพระหมอผีหมออะไรหามาหมดไปหมด แต่มันก็ไม่ดีขึ้น แทบว่าจะ หมด แล้วว่างั้นเธอบอกลุกจะไปไหนหมอไหนเอกชนก็ไป รัฐบาลก็ไป หมอพระดังๆก็ไปไม่ใช่พูด โกหกนะนี่เป็นแม่ชี ไม่ได้โกหกพูดความจริงพระที่บ้านไอ้ สะแก้วก็ไปเพิ่นเขาก็อาบน้ำมนต์ให้ ก็ว่าพอเขาพระสิทธิ์น้ำมนต์มามันสะดุ้งสะดุ้งก็คิดว่ามีอะไรอยู่ในตัว ก็ไปหาพบหมอพระดังๆอยู่ที่ โคราช ไปถึงหมอโคราช พระท่านก็บอกว่า ครูคายบอกครูคายด้วยนะแต่เราก็กล้าทำ ครูคายพระนั่นตั้ง ผิดไหม ระหว่างนี้ผิดไหม ดา
ไม่ต้องพูด
ว่าพระ
เลย
9,999 บาท ครูคายเอาทำเพราะอยากหาย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ทำแล้วกลับมาบ้าน เป็นเดือนมันก็ไม่ดีขึ้น เฮ้ยทำยังไงบ้าง มันปวดเนี่ยมันปวดมากมันไม่สบายใจเลยถ้ามันปวดเจ็บปวดอย่างนี้ขาก็ออกร้อน ยามนอนกลางคืนนี่ยังก็นอนกองไฟเอาเรื่องจริงเลยอันนี้ใครไม่เป็นไม่รู้หรอกอันนี้เป็นมาทุกอย่างแล้วไอ้
อืม ค่ะ
ที่เท้าเนี่ยก็เป็นตะคริว พลิกตัวเอี้ยวตัวเวลาไหนตะคริวกินขาสองข้างเลย บางทีก็ปลุกลูกขึ้นมานวดมาบีบมานวดให้ ทีนี้ มันก็ ใส่ ถุงเท้ามากมันก็รำคาญมันแบบว่ามันร้อนอ่ะขามันยิ่งร้อนอยู่แล้วก็มาใส่ถุงเท้าอีกมันก็ร้อนใหญ่ ก็เลย หาทางว่าไม่รู้จะไปไหนว่าก็คิดเห็นวัดนี้แหละ เคยไปมาที่สระแก้วที่เขากัน ก็ ถ้าตรงนี้ไม่หายก็ ไปที่เดียวนั่นแหละ เขาหามไป หายแน่นอน ทีนี้ก็เลย มา ลูกก็บอกว่า แม่จะบวชนะบอกลูกบอกว่าจะบวชโกนหัว ทำไมจะบวชโกนหัว คือแม่จะไปรักษาตัว แม่เจ็บแม่ปวดอยู่ทุกวันนี้แม่รำคาญมีใครปวดกับแม่ก็ไม่มีใครรู้กับแม่ว่าแม่ปวดขนาดไหน แม่ลูกก็ขอร้องว่าแม่อย่าบวชได้ไหมไปปฏิบัติธรรมเฉยๆไม่ได้แม่ตัดสินใจแล้วแม่จะบวช ถ้าไม่บวชนี่มันจะปฏิบัติไม่ได้ว่า มันจะหายจริงไม่จริง ก็เลยมาบวช พอบวชได้
12วันเนี้ย
12วันนี้
12 วัน
คือว่า พอที่ยังแต่ว่าตรงที่คอเนี่ยมันไม่ถึง12วัน
กี่วันยาย
ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันลืมเพราะว่า พอมันหายแล้วก็เจ้าของก็ดีใจก็ว่า มันหายแต่เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ว่ามันหาย
ไม่รู้ว่ามันหายแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้ว่ามันหายแต่เมื่อไหร่
จากปกติอ๋อ
จากปกติไปไหนก็
โอ้ย ตลอดอ่ะ
ก็เลย ความดีใจก็ไม่ได้จำว่ามันหายแต่เมื่อไหร่จะเล่าคนฟังก็ไม่กล้าเล่า ก็เลยเอาเพิ่งจะมาเล่าวันนี้แหละเพราะมันหาย แต่อันนี้นะยังไม่หายดีแต่ว่ามันเป็นมากเป็นมา5 เดือน5 เดือนแล้วเนี่ยมันยังไม่หายดีแต่มันหายมามากแล้ว มันหายมากแล้วมันเบามามากแล้วแขวนอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย
มันดีขึ้นมันดีขึ้นจากต้องพยุงช่วย
แต่ก่อน จากหอบขึ้นอย่างนี้ไปเอ็กซเรย์หมอต้องช่วยนะ
ค่ะ ต้องใช้สองมือ ค่ะ
ตอนไปเอ็กซเรย์นี่หมอต้องช่วยเอาขึ้นอย่างนี้นะ
หมอให้ เดี๋ยวนะ คุณหมอให้ทำไงคุณแม่ให้เอาผ้า คล้องคอแม่ก็ทำได้วันเดียวค่ะ
ห้ามเคลื่อนไหวด้วย
ห้ามเคลื่อนไหวห้ามเคลื่อนย้าย ทำได้วันเดียวแม่ทำไม่ได้แล้วแม่ไม่ไหวแล้ว <laughs> ถอดค่ะทิ้งแล้วก็มาทำชีวิตเหมือนเดิมแล้วก็
เดี๋ยว ไป ถึงหมอฝังเข็ม หมอฝังเข็มก็บอกว่าแม่ หมอบอก แม่ให้หยุดมือใช้มือนี่สักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมไม่ได้ กินข้าวทั้งวันกินข้าวทุกวันเพราะข้างซ้ายมันกินข้าวไม่ได้ ไม่ได้แม่ก็ไม่หายเอาไม่หายก็จังมัน เอามันก็ต้องกินข้าวทุกวันใช่ไหมข้างนี้มันกินไม่ได้กวาดบ้านครั้งนี้ก็กวาดไม่เป็น ทีนี้ พอ ไม่ได้ ไปโรงพยาบาลเขาเอ็กซเรย์ให้เขาว่ากระดูกมันติดกันยังไงก็ไม่รู้ เขาบอกว่าต้องผ่า เขาบอกต้องผ่าเลยนะ จะผ่าไหมถ้าฉีดยาไม่หายจะผ่าไหม ไม่ผ่าปล่อยมันอยู่อย่างนี้แหละไม่ผ่าแม่ก็อยู่เป็นอยู่อย่างนี้เขาก็ว่าช่างมัน ก็เลยว่าอย่างนี้ ก็ กลับมาจากหมอถึงได้ไปหาพระที่ โคราช ที่สีคิ้ว นั่นแหละ
สรุปแล้วโดยรวมตอนนี้คือ
ก็ทีนี้ ทำมาแล้วมันเขาก็อาบน้ำมนต์ให้ทำมาแล้วมันก็ไม่หายมา2 เดือนนี่ยังที่มาจากโคราช
เดือนกว่าแล้ว
มันก็ไม่หายมันยังอยู่เหมือนเดิมก็เลยมาตรงนี้แหละนี่แต่อันนี้แต่มันก็ยังไม่หายดีแต่ว่ามันหายเลยมันก็ยังไม่หายแต่มันเบาเบามาก
ยกไม่ต้องช่วย
เบา มายกไม่ต้องช่วย
แล้ว
ยกแขนเองได้
ยกแขนเองได้
แต่ก่อนนี้มันยกไม่ได้นะ
ค่ะ
ยกไม่ได้
ยกเองไม่ได้ ยกเองอย่างนี้ไม่ได้ต้องช่วยถ้าจะเอาขึ้นสูงนี่ต้องช่วยเดี๋ยวนี้มันยกได้แต่มันยังไม่หายดีเพราะว่า
ค่ะ
ยังมี
มันยัง
แค่ 12 วัน
บ้างนะ 12เพิ่ง12วันเองเนาะ
มันยังไม่หายดีเนี่ยมันยังมีอยู่ มันยังมีปวดอยู่ นั่นแหละ
แต่ไม่ได้รับยาอะไรเลย
ไม่มีเนาะแม่เนาะ
ไม่
ไม่ต้องทายานวดหรืออะไรเลย
ไม่ต้องทาน
อยู่บ้านทาอยู่นี่ไม่ได้เอามาไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ไม่ได้ทา
อยู่บ้านทุกขนาดค่ะ
ทุกขนาดทุกอย่าง
สุกายะที่ว่าดีเหรอคะ
ยานวด
<laughs> เทงเป็นขวด
ไหนที่ว่าดีก็ซื้อมา
เต็มเลยอยู่บ้าน
เยอะมาก
แต่ว่ามานี่
เออ
ไม่ได้เอามาด้วย
เออค่ะ
ก็เลยไม่ได้ทาไม่ได้นวดไม่ได้อะไรเลย แต่ก่อนนี้มันปวดลงมาถึงนี่เลยนะล้าวลงมาหมดเลยนะ
ตา
ล้าวลงมาถึงคอ
ตาแกจะ ต้
ไปนวดก็ นวด
องให้คุณจอยเอารูปวันแรกที่แม่มา
ค่ะ
ขอบตาแกกับตอนนี้มันจะต่างกัน
ใช่
วันแรกที่แม่มาตรงเนี้ย
มันแดง
จะแดงค่ะจะแดงแล้วค้ำคือพูดง่ายๆว่า
แดง แล้วเหมือนปูนด้วย
ไม่ใช่ทรงนี้อะค่ะ
ค่ะ
คือจากลูกดูเพราะว่าลูกนี่ไม่ได้มาส่งนะคะพี่ชายเป็นคนส่ง
ค่ะ
แต่พอตอนที่โกนหัวเขาส่งรูปไปให้ดูคือแม่จะเปลี่ยนจากหน้าตาที่แม่มาตรงเนี้ย
อืม
ขอบตาจะค้ำเป็นสีแดง
อืมมาก
แดงออกค้ำแต่พอจากที่แม่มาเริ่มปฏิบัติหน้าตาแกเหมือนแบบมาเห็นหน้าเห็นจากรูปที่เขาส่งให้ดูทุกวันเฮ้ยทำไมแม่เราเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ <laughs> ดูสดใสดูสดใสในความรู้สึกของความเป็นลูกเนาะเพราะเราดูแลตลอด
ค่ะ ค่ะ
ดูแกสดใสขึ้นแข็งแรงขึ้น จากอยู่ที่บ้านไม่ใช่แบบนี้อะค่ะ
เราก็ดีใจ
<laughs> ไม่ใช่เลย
ก็ว่าแข็งแรงขึ้นนะเมื่อวานก็โกยดินไปใส่นนั้นต้นเต็มอ่ะ
อืมค่ะ
ปกติถ้าอยู่บ้านถ้าทำอย่างนี้แก จะลุกไม่ได้แกจะเหนื่อยแล้วเผลอๆได้เข้าโรงพยาบาล
เหนื่อยแล้วอืม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยหรอกนะแต่มันร้อนเฉยๆเมื่อวานนี้มันอยู่แดด
อืม
พอแกทำอย่างนี้แกจะหายใจไม่ออกแกจะต้องแบบ ตกกลางคืนมาเนี่ยตีหนึ่งตีสองเนี่ยบางทีเราต้องไปนั่งเฝ้าที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วอาการ
ไปให้ออกอะ ออกซิเจนอะ
อาการของโรคต่างๆที่เมื่อตะกี้กล่าวไว้ดังกล่าว
เดี๋ยวเมื่อกี้กำลังพูดถึงเรื่องแขนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
12 วันนี้ที่แขนดีขึ้นใช่ไหมจากเดิมแขนเป็นไงนะ
ดีขึ้น
ต้องพยุง
ต้องพยุง
ยกไม่ได้ใช่ไหม
ยกไม่ได้
อย่างนี้
แขนขวายกไม่ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้ข่าวว่ากลางคืน ต้องลุกปัสสาวะบ่อยใช่ไหม
ใช่
ใช่
กี่ครั้งคะวัน
8อย่างน้อยก็9ครั้ง
9 ครั้ง
แต่ยังไม่ถึง10
ค่ะแล้วพอมาปฏิบัติที่นี่
เหลือ
เหลืออยู่4
4 ครั้งเหลือครึ่งเดียว
ไอ เหลือ4เมื่อคืออีกคืนหนึ่งน่ะ ครั้งเดียว
อืม
โอ้
คืนหนึ่งน่ะครั้งเดียวตื่นขึ้นมาครั้งเดียวเยอะครั้งเดียวพอ พระตีละครั้งสวดมนต์ อีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวนี้เหรอคะเหลือครั้งเดียวแล้วเหรอ
อืมค่ะ ค่ะ
จากกี่วันคะ
นั่นแหละ
ก็มากี่วันที่เรา
12 วันเหรอ
จาก
ปฏิบัติมา
ที่มาตั้งวัน
12 ภายใน12วันเนี้ยค่ะ
ยังไม่
ที่วันที่1 สิงหาแล้วก็นี่12 สิงหา
ที่มา
ใช่
วันแม่
นอนนี่คืน่แรกนะมานอนห้องนี่คืนแรกเนี่ยมันกี่วันก็ไม่รู้
ใช ดีขึ้นดี
ยังไม่ถึง12
อืมค่ะ
เอาไม่ถึง12วัน
ยัง
ปัสสาวะก็เหลือ
ไม่ ยัง
4 ครั้ง
ไอเหลือ4ครั้ง
เหลือ4 ครั้งโอ้ดีไหมคะ
เหลือ4ครั้ง
โดยรวมแล้วแม่ว่าแม่ดีขึ้นไหมอ่ะ
แม่ดีขึ้นก็ว่าดีขึ้นเนี่ยเมื่อเช้าหิ้วน้ำ2ข้าง เอ้ย
โอ้เยี่ยมเลย
ข้างละ5 โลไอ้บัก
ครั้งละ12 ขวด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้างละ 12ขวดอะค่ะน้ำแพ็คอะค่ะ
โอ้แม่ยกน้ำได้เหรอ
ค่ะ
น้ำแพ็คสอง
อืม
ยกได้
ข้างได้เหรอ
ไม่ได้
ค่ะทั้งสองข้างเลย
ทั้งสองข้างเลยเหรอ
โอ
ใช้่
เยี่ยมเลย
ไม่ใช่น้ำไอ้นั่นบัก
น้ำแม่ก็ยกน้ำแม่ก็ยก
แก้วมังกร น้ำยกข้างเดียว
อ๋อ
แก้วมังกร2 ถุงถุงละ5 โล
แก้วมังกร 2ถุงถุงละ5 โล
อ่า
ยกไป 2 ข้างยกขึ้นศาลาไป2ข้าง
ได้เลยนะ โอ้โห
นั่นนะ
เมื่อเช้านี้
สาธ
ค่ะ แล้วก็
ุ
ไม่มีคนเห็นไม่มีคนถ่ายรูปให้
นี่
แล้วก็
ยายจ้อยก็ยังไม่มา
ไม่แต่ตุ้มไปรับอยู่แล้ว
แสดงว่าไอ้แขนที่ว่าปวดไม่มีแรงก็ตอนนี้ยกแก้วมังกรได้เลย
ผมซื้อมาถุงละ5 โล
เจ็บยกอย่าง
ใช่
ข้างละ 5 โลที่เอามาถวายวัดเนี่ย
นี้นะ หิ้ว
ใช่
ที่ลูกเอามาถวาย
อย่างนี้หิ้วอย่างนี้
ซื้อมา
แต่ว่าหิ้วอย่างนี้ยังไม่ได้ถ้าหิ้ว
ถุงละ
อืม
ขึ้นอย่างนี้ยังไม่ได้
5โลถุงหนึ่ง6โล
ถ้าหิ้วอย่างเงี้ย
ต้องมีดัมเบลไหม
ถ้าหิ้วอย่างนี้แหละได้ถ้าหิ้วขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ยังไม่ได้
ได้
อืมยังไม่ได้
ยังไม่ได้ ถ้าหิ้วอย่างแบบไปอย่างนี้
แต่ควงแขนได้แล้ว
ได้แล้ว
ใช่ไหม
แต่ควงแขนได้แล้วเนี่ย
อ่า
อ่าได้
อ่า
ควงได้แล้วเนี่ย ควงได้แล้วแขน
ค่ะเท่านี้ก็เท่ากับเราดับทุกข์ตัวเองแล้วนะ
คอก็หัน คอ
ใช่ไหม
ก็หันได้แล้ว
เออ
แล้วก็ อะไรที่ดีขึ้นนอกจากแขนยกได้แล้ว
สุขภาพอะดูแล้วดู
โดย
ขาที่ว่า
สุขภาพ
รวม
ชาใช่ไหม
ก็
โดยรวมเหน็บชา
ไอ้ขาที่ว่า ไม่ชามันร้อน
เป็น
ร้อนอ่ะ
แสบร้อน
มันก็ จางออกไปแต่ยังไม่ขาดดีเท่าไหร่
แต่ว่าดี
แต่ ตะคริว
อืม
ยังไม่เป็นเลยตั้งแต่มานี่
อื
อ๋อตอนเริ่มเป็น
ม
ดูจากการก่อนบวช
โรคตะคริวได้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ตะคริว
เป็นตะคริว
ตะคริวเป็นยังไงอาการ
เป็นตะคริวคือว่า
ขยับตัวไม่ได้
พอขยับตัวมันจะ มันจะดึงขาลง
จะยึด
มันจะยึดแล้วก็ต้องเรียก
ไปอย่างนี้ดึงดึงดึงลงไปอย่างนี้แล้วเราก็ปวดเขาเรียก
ลูกไปนวด
อืม
ตะคริว
อืม
เรียกลูกไปนวดให้แล้วนวดก็ไม่ใช่ว่าจะหายเลยนะคะ
เออก็ ไม่ได้หายเลย
ไม่ได้หายเลยพอนอนอีกเป็นอีกค่ะ
อืม
นอนอีกก็เป็นอีก
อยู่อย่างนั้นตลอด
อืม
จะนอนเหยียดขาไม่ได้เลยว่างั้นเถอะจะคิดจะว่าจะบิดขี้เกียจเนี่ยไม่ต้องเลย
จริงๆนะคุณจอยต้อง
ไม่ได้เลย
แล้วกี่วันคะอาการตะคริวถึงหายไป
แบบ นอน
ตั้งแต่มานี่ ตั้งแต่มานอนอยู่นี่แหละไม่มีเลย
ไม่เป็น
12 วันไม่เป็นหายเลยเหรอ
ไม่เป็นเลย
โอ้ตะคริวก็แสดงว่าหายตั้งแต่เริ่มที่มาปฏิบัติครั้งแรก
อืม
คงจะเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่มาถึงอ่ะไม่มีเลย
ค่ะ
ไม่เป็นเลย
มีอะไรอีกที่ตะคริวหาย ไหล่แขนขวาทำงานได้
เออก็พอก็ทำงานได้กวาดไม่กวาดได้
ทำงานได้
กวาดลานวัดได้
แล้วก็ปัสสาวะก็ลดลง
กวาดลานวัดได้
ค่ะ
เออ
กลางคืนก็ลดลงเหลือ
ใช่ค่ะ
เออ
ครึ่งเดียว
อืม
เหลือประมาณ4 ครั้งเนาะ
อืม
ค่ะแล้วมีอะไรอีกที่ดีขึ้นอาการ
แล้วขา เป็นไงหายยัง
ข้อเข่าปวด
เขาก็เอาปวด
ดีขึ้นแล้ว
มันถ้าไม่เดินขึ้นเขามันก็ไม่ปวดแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ มัน <laughs> ปวดตอนเดินขึ้นเขา
อ๋อ
ลงเขา
อ๋อ
ถ้าไม่เดินขึ้นเขาเนี่ยไม่ปวดแล้ว
อ๋อ
เออ
เข่าก็หาย
ธรรมชาติ
อืม
ไป
ค่ะ
เออเอาก็มีที่ไหนคนอายุ84เดี๋ยวเดินขึ้นเขาทางเกือบ2
ค่ะ
กิโลน่ะ
ใช
เก่งมากเลย
่สุด
ใคร
ค่ะคือ
ยอดมาก
จะขึ้นได้
อ้าว
ใครมั่งขึ้นได้
ค่ะ
ต้องมาแข่งกัน
84 เนี่ย
นี
หน่อยนะ
เออ
่
ค่ะ
ท้าทายเลยนะใคร
อืม
แล้วอะไรอีกที่ดีขึ้นอ่ะอยากจะบอก
อืม
ค่ะ
ร่างกายทุกส่วนคิดว่ามันสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวนี้
ดูทั้งหน้าตาดูทั้ง
ใช่
สดใสสดใส
นี่รู้สึกตาแข็ง
อารมณ์ด้วยนะ
อืม
แรง
อารมณ์
สดใส
อารมณ์ก็ดี
ด้วย
อารมณ์ก็ดี
ใช่
ค่ะ
แล้วแม่ชีอบอยากจะบอก
อืม
คนที่ยังไม่ได้มา
เออก็บอกเมื่อคืนนี้ก็บอกแล้ว
ยังไง
เออไอ้ใครเป็นสุขภาพไม่ด
อืม
ี ก็มองที่แม่ชี ที่คนไหนเห็นแม่ชีอบเนี่ย ก็ตัดสินใจซะนะถ้าสุขภาพไม่ดีให้มาปฏิบัติ ทำ มาปฏิบัติเอา ตัวของเราเองเป็นของเราเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ไม่มีใครช่วยได้เราช่วยเราเอง
ค่ะ ค่ะ
มาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีใครช่วยให้เราหายเราช่วยตัวเองมันก็หาย
ใช่
สุขภาพไม่มีขาอยากได้ทำเอาเอ
ถ้าเรา เออใช่
ใช
ง
่
นั่นแหละ
แล้วแม่ชีอบทำอย่างไรคะ
เออแม่ชีอบกับฟอกลมนี่แหละฟอกอย่างนี้
อันไหนฟอกให้ดูหน่อยสิไหน
ฟอกไงฟอกให้ไง ไหนปวดถ้าปวดแขนทำไงยาย
ปวดแขนเหรอเออปวดแขน
ไม่
ถ้าปวดคอเนี่ย มันยายแม่ชีอบปวดคอตรงนี้มันเอี้ยวไม่ได้แม่ชีก็เอียงคอกับข้างหนึ่งอย่างนี้
ค่ะ อืม
นี่
โอ้สุดยอด
โอ้ยไม่กี่วันแม่ชีอบหายเลยนี่
แล้วขาล่ะคะ
หาย
หาย
กี่วัน
เลย
เนี่ย
ก็หาย
กี่วันยาย
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียว
อืม
หาย
ที่คอเอี้ยวไม่ได้
อืม
เออที่คอเอี้ยวไม่ได้นี่หาย
อาทิตย์เดียว
แต่ว่า ไม่ได้โกหกนะเรื่องจริงอันนี้
เป็นปัจจตังค่ะ
แล้ว แขนนะถ้ากี่วันหาย
แขนนี้มันยังไม่
ไหนนะทำท่าที่แขน
แขนที่เหวี่ยงได้
มันยัง
ยกไม่ได้
นะไม่รู้ว่าวันไหนเพราะว่า
มัน
อาทิตย์เดียวไหม
โอ๊ย มันเหวี่ยงได้ตั้งแต่อยู่บนโน้นไปฟอกบนโน้นน่ะ
อ๋อ สองสามสามวันเองที่ฟอกข้างบนอ่ะ
มันเหวี่ยงได้อะ
แค่เวียนไหนท่ายังไงที่แขนที่หายอ่ะทำยังไง
อืมอืมอืม นั่ง
ฟอกยังไงที่แขนหาย
โอ้แขนหายหมด
ท่ายังไงท่ายังไงเอาทำให้ดูดิ
ค่ะ
เออ
อ่า
ลองเอาไปใช้บ้าง
แต่เอาทุกค่ะ
เนี่ย
อ๋อ
ใช่
เอาทุกท่า
เออ
พวกไอ้มันปวดตรงอยู่ใน
อ่า
ค่ะอ่า
ข้อต่อเนี่ย
อาจจะทำแล้วเราดีขึ้น
ที่พอเราปวดตรงนี้เราหาย
ใช่ไหม เออ
เราทำแบบนี้
ค่ะ
พอกลับมานึกได้ว่าปวดตรงนี้ต้องทำแบบนี้
อืม
อ๋อ
เดินไปรอบศาลา
ค่ะ
อ๋อ
เอาทำทุกวิถีทาง พอมาปวดหลังก็ก้มลงมูบลง
โอ้สุดยอด
เอาทุกวิถีทางมาอยู่นี่ไม่ใช่
แล้วขาชาอีกอะ
ไม่เห็นหน้าไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำนะทำ
แล้วขาชาล่ะท่าไหนท่าไหน
ขาชาค่ะขาที่มัน ที่ทำแบบนี้นั่น มันปวดตรงนี้นี่ปวดตรงนี้
ขาชา
ที่มันร้อนนี่ไม่ต้องทำแบบไหนทำแบบธรรมดามันก็
ทำยังไงอะทำไงถึงหาย
ค่ะ
ทำแบบนี้ ไอ้ขัดเพชร
อ๋อนั่งขัดเพชร
ขัดเพชรได้ด้วยนะคะ
นั่งขัดเพชร อันแหละ ถ้ามันปวด ตรงขาพับนี่ก็ทำเอาเหยียดเท้าขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
ไม่ได้เหนื่อยนะไม่เคยเหนื่อยเลยนะฟอกทั้งวันก็ไม่เหนื่อย
ค่ะไม่เคยเหนื่อยเลย
เอาเรื่องจริงนะอันนี้เขาฟอกยังไงของเขาเขาบอกเหนื่อย
เหนื่อย
มันเหนื่อยนะแม่ มันเหนื่อยนะแม่
โอ้ย
ต้องมาฝึก
แม่อย่าไปแม่มันเหนื่อยนะ
ตอนท่านอาจารย์แสงบอกทีแรกนะ ตั้งทำจะปฏิบัติอยู่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงละมั้งเหงื่อท่วมตัวเลย
เออ เออ
<chuckles>
<laughs> เหงื่อเหงื่อท่วมนั่นแหละดีค่ะ
ก็เลยไปคิดว่าอ๋อ มันเป็นวิธีเป็นกุศโลบายที่ให้คนออกกำลังกายผมคิดอย่าง
ออกกำลังกาย ค่ะ หนึ่ง
อันนั้นเนี่ย
นั้นนะ
ด้วยค่ะ
เออ
แล้วก็มันได้
อืม
ก็
สมาธิ
ครับ
ค่ะ
ไม่ที่แรกก็ไม่นึกว่ามันจะหายนะ
ค่ะ
ทำอย่างนี้มันจะหายได้ยังไงเห็นแต่เขาไปหาหมอกินบุกกินยามันจะหายได้ยังไง มานึกถึง ที่ตาคนมา นอนอยู่วัดบ้านด่านด้วยกันทำอาบน้ำมนต์ เขาบอกเขาหมดหลายหมื่นแล้วตอนสมัยนั้นสมัย
ยังเด็กอยู่
ตา รถยังเป็นเด็ก เฮ้ยไอ้ตุ้ม
ตุ้มไอ้ตุ้มเนี่ยมันยังกินขนมปัง
เพิ่งวิ่งเพิ่งหัดวิ่งหัดเดิน นั่นแหละ ไปนอนอยู่วัดบ้านด่านอาบน้ำมนต์ ดีขึ้นหาย
อื ม
เขาก็แต่ว่าเขาไม่ได้ฟอกลมเขา ให้รักษาตัวเองเหมือนกันแบบนี้แหละแต่ตอนเย็นเขาอาบน้ำมนต์ให้
ค่ะ
เขาก็พอเข้าเขาก็มีหัวหน้า คนหนึ่งมีหัวหน้าคนหนึ่งคน9คน10คนก็จะมีหัวหน้าคนหนึ่งพอ สวดมนต์ไหว้พระแล้วเขาก็นั่งทรงมีขันห้ามาก็นั่งอย่างนี้แหละพอมันเข้ามันก็เป็นแบบเราทำนี่แหละแต่มันไม่ได้พอกลมหายใจ
อืม
แต่ขยงโค้งแข้งต้นเต้นต้องมาลงโค้งเพ่งไป
ตีลังกาแบบ
ตีลังกงลังกาไปทั่ว
ไปทั่วแหละไปทั่วบ้านเลยทั่ววัดศาลาวัด
แต่ นั่นล่ะเขาถูกของเขาถูกลมพัดลมเพมาเขาก็หาย
ตอนที่หายแกหายไปอยู่บ้านอ่ะแกตีลังกาบนบ้านน่ะลงไปที่ลานตากข้าวลานนวดข้าว เนี่ยสมัยนู้นอ่ะ
แม่อบอยากจะ ไหนเมื่อก่อนที่ก่อนมานี่กวาดลานวัดไม่ได้ไอ้กวาดบ้านทำงานได้ไม่ได้ใช่ไหมแล้วตอนนี้ทำได้ไหมคะ
ทำได้
ไหนลองทำให้ดูหน่อยสิอ้าว น้องจอยเอาดูเลยดูสาธิตนะคะ
อุปกรณ์มา อุปกรณ์มา
ว่าก่อนมาแม่อบ
ค่ะ
อยู่บ้านเป็นไงลูกสาวเล่าให้ฟังหน่อยสิทำอะไรได้ไหมทำไม
อ่ะใน
ไม่ทำค่ะเพราะว่าแขนยกไม่ขึ้นค่ะ
น้องตุ้ม
ไม่ทำท่า
ตอนอยู่บ้านเป็นไง ทำงานได้
อยู่บ้านเหรอไม่ไม่ไม่ค่ะไม่อย่างนี้ค่ะ ต้องเดินอย่างนี้ค่ะต้องเดินอย่างนี้ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือจะปวด
แล้วตอนนี้เป็นไงคะเห็นไหม
ตอนนี้กับ ก่อนมาคือคนละเรื่องเลยอ่ะรู้สึกว่าโอเคโอเคมากแข็งแรง
นะคะ แข็งแรงใช่ไหม
อยากให้แม่บวชต่อไหม
ตอนแรกที่แม่บอกไม่อยากลูกบอกไม่อยากให้บวชแต่ตอนนี้นะคะลูกๆน้องตุ้มคิดไง
เออต้องก็แล้วแต่แกละ
เพราะ
ตามใจแก
อะไรถึงให้แม่บวชล่ะ
อืม
ก็ดูแก
แก
แม่ไม่ฟังอ่ะสิ
แกแข็งแรงแกสบายใจอะค่ะ
ค่ะ
อืมสุขภาพแกดีขึ้น
สบายใจกว่าอยู่ เราถึงจะอยู่ไกลเราก็จะมาหา
ไม่ต้องไปแบบ
สาธ
ไม่ต้องแบบ หาหมอุดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะแม่อบจาก ยกแขนไม่มีแรงนะคะตอนนี้กวาดลานวัดได้
ฝุ่นกระเจิง
คนก็จะ
กวาดลานวัด สะอาดนะสะอาดหมดเลยค่ะทุกวันนะคะกลายเป็นแม่อบคนใหม่ไปแล้วนะที่มีพลังมหัศจรรย์นะคะสามารถ ทำงานได้อย่าง
แข็งแรงแข็งแรง
ค่ะใช่
ทำงานได้อย่างสุดยอดเลยนะคะวัดลานวัดสะอาดก็เพราะแม่อบอายุ84 ปีเลยนะคะ ค่ะแม่อบ
ยายจ้อยถ่
แม่อบ
โอเค
ายรูปก็ถ่ายเฉยๆก็ไม่บอกว่าอายุ84ปี ดูแต่ขาดลานวัดสิก็ไม่บอกก็ไม่พูด
โอเค ไปสะอาดแล้ว
ค่ะเอาค่ะแม่อบมาสุดยอดเชื่อแล้วค่ะโอ้โห
อืม
มีพลังมหัศจรรย์เลยนะคะพลังลมปราณเนี่ยทำให้ คนป่วยนะคะไปเกือบติดโรคนะคะกลับมาแข็งแรงแล้วก็ทำงานวัด กวาดงานวัดทำงานได้ปกตินะคะ
แพร่ไปเลยไกลๆ
ค่ะ
แพร่เผยแพร่ออกไปให้ไกลๆ
จ้าสาธุนี่แหละเป็นสิ่งที่
เขาจะได้รู้ได้เห็น
เนาะทุกคนที่ได้แล้วอยากที่จะเผยแพร่นะคะค่ะแล้วแม่ชีอบตัดสินใจยังไงคะตอนแรกที่จะมา และใครเป็นต้นทุนคะ
ก็ลูกๆนี่แหละ
ค่ะ
แต่เขาก็ห้ามแต่ไม่ฟัง เขาห้ามอยู่ไม่ฟัง
ตัดสินใจเพียง 2 วันเองใช่ไหมคะ
แพง 2 วันเองตัดสินใจ คือว่า ตัวข้างเราไม่มีใครรู้กับเราว่าเราเป็นยังไง
ใช่
เราต้องไปดูแลตัวของตัวเอง ก็มา
ค่ะอยากจะบอกลูกๆว่าไงบ้างตอนนี้ ต้องแม่อบต้องบอกลูกแล้ว
อยากจะบอกลูกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ
ค่ะ
คนเราเกิดมาถึงเวลามันก็ต้องตาย
ค่ะ
ไม่ป่วยไม่เจ็บมันก็ต้องตาย
ค่ะ
ไม่ต้องห่วง แม่สบายดีสบายทุกอย่าง สบายทั้งใจสบายทั้งกายทำงานก็ไม่เหนื่อย
แม่ดีๆก็ยกถวายวัด <laughs> เห็นไหมแม่ดีๆยกมาเป็นปูชนียบุคคลให้ถวายวัดนะ
<laughs>
ไม่ใช่ว่าเอาแม่มาให้เป็นภาระวัดนะคะ
แม่ก็จะได้ขยาย ไม่เลย ไม่เลยค่ะ
เห็นไหมแม่กวาดลานวัดสะอาดเลยนี่เห็นไหมนี่ดูเนี่ยลานวัดสะอาดเลย
นี่แหละค่ะ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะเราขาดเนาะบุคลากรแม่ก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการบำรุงทำนุบำรุงสถานพุทธศาสนานะคะ
ก็ แม่ยังมานอนคิดอยู่นะ
สาธุ ค่ะแม่รับลูกก่อน
ทำไม ทำไมแม่ไม่รู้มาแต่อายุน้อยกว่านี้
น่านเห็นไหม
แม่จะได้มาอยู่ ดู
น่านนี่ไงหนูถึงบอกหนูโชคดีมากเลยนะ
มา มา อายุปูนนี้แล้วมันทำอะไรก็
ค่ะ ใช่ไหม
ไม่ได้เต็มที่มันก็กระดากหัวใจ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะก็ เชิญชวนทุกท่านนะคะที่ มีความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะหรือแม้กระทั่ง มีความ เรียกว่า อัตคัดขัดสนหรือ มีเหตุอะไรที่เราแก้ไขไม่ได้ ขอให้ระลึกนึกถึงนะคะพุทธโอสถ
อืม
ธรรมะที่พระพุทธองค์ให้ไว้แก่พวกเรานะคะ แต่เราแค่ยังไม่ได้มาใช้อย่างจริงจัง เมื่อเรามาใช้แล้วเราจึงจะรู้ว่า คุณค่าของลมหายใจของเราเนี่ย มีมากมายมหาศาลที่เราจะสร้างนะคะอะไรทิ้งไว้ก่อนที่เราจะหมดลมหายใจ นี้นะคะฝากไว้รุ่นลูกรุ่นหลานได้อีกมากมาย
อืม
ใช่ไหมคะแม่
ใช่
ถ้าวันนี้เราทุกคน ไม่ได้เข้าวัดจริงอยู่ทางโลกเราต้องหาเงินใช่แต่จอย
อืม
ความส่วนตัวเลยคืออยู่ที่นี่ เรายังไม่ได้ไปหาเลย แต่มาเองค่ะ
อืม
อันนี้อยู่มา3คือปฏิบัติมา9ปี แต่อยู่ช่วยงานถวายงาน หลวงพ่อนะคะ3ปีกว่า ตามหลวงพ่อถวายงานหลวงพ่อเราจึงเข้าใจว่ายิ่งวิ่งแสวงหายิ่งหมด ยิ่งอด แต่วันนี้เราหยุดค่ะ เราหยุดแต่เราใช้ปัญญาในการที่เราถวายงานเพื่อพุทธศาสนามันยิ่งใหญ่มาก นะคะ
ใช่
และมันมาเองโดยที่เราไม่ต้องไปเอ่ยปาก
เรา มาทำอย่างนี้
ออกปากขอใคร
เราก็ได้บุญอีกใช่ไหมแค่กวาดเดินวัดนี่เราก็มีบุญ
ใช่ค่ะ ความสุขใจเกิดขึ้นนะคะ
เราเต็มใจทำเราก็ได้บุญแล้วก็มีบุญ
ค่ะ มันมาเองอะค่ะค่ะ
โขแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราโรคภัยเราก็หายจะเอาไงอีก
สำคัญมากค่ะทุกคนวิ่งหาแต่ทรัพย์สินสลิงคารแต่วันนี้ให้ฉุกคิดนะคะ เงินท่วมหัว แต่ตัวเองติดเตียง ใช้เงินตรงไหนคะ และเงินที่อยู่ในบัญชีหรือแม้กระทั่งทรัพย์สินที่ดินอะไรต่างๆเมื่อสิ้นลมลูกหลานขัดแย้งกันอีกก็มีเยอะแยะมากมาย
มึงบ่บอก อีแม่บักโต
นะคะวันนี้เราได้
มันไปได้มาได้อยู่บ่
ประสบการณ์ดีๆจากแม่อบ
อีนาง
นะคะประสบการณ์ดีๆจากแม่อบ
อีนางแม่บักโต
วันนี้ก็อยากให้ทุกท่านลองพิจารณาว่าตัวเองมีเหตุที่ใกล้เคียงกับแม่อบไหม อาการหรือความทุกข์ใจทุกข์กายใดๆนะคะลองทักมานะคะหรือ ลองเข้ามาศึกษาและปฏิบัติ วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานวัดป่าพุทธอุทยานจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะนะคะก็เราทุกคนขออนุโมทนาบุญกับแม่ชีอบกองชุมพลด้วยนะคะที่ อนุญาตให้อัดวิดีโอนี้เพื่อเผยแพร่ธรรมะนะคะค่ะ สาธุ